ขอบคุณค่ะไปต่อค่ะ โอเคครับ ปกติเวลาที่เราทำคลิปแล้วเนี่ยมันจะจบเลยใช่ไหม แต่ว่าวิธีการที่จะให้มีคลิปต่อต่อไป ที่เขาเรียกว่า call to action มันคือแบบนี้ครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมเวลาที่เราไปดูคลิปของคนที่เขาทำคลิปดีๆเนี่ยเขามักจะพูดว่าอ่ะ เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ได้เลยนะ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะอ่ะเห็นไหม พอเราดูคลิปคนนี้จบเราก็อยากจะคอมเมนต์ใช่ไหมเราก็อยากจะมีส่วนร่วมถูกต้องใช่ไหมครับ นั่นแหละคือวิธีการ call to action อันดับแรกก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในคลิปนั้นครับ ข้อที่สองคือ call to action แบบคำถามเชิงปลายเปิด นั่นคือว่า ให้เพื่อนๆใช้คำถามแบบนี้นะครับ สมมติถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินอ่ะเอาเรื่องของอาหารแล้วกัน ก็จะพูดประมาณว่าถ้าได้ผลิตภัณฑ์ ถ้าได้อาหารนี้มาเพื่อนๆอยากให้ไปทำเมนูอะไรอีก คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เห็นไหมพอคนได้ฟังแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะคอมเมนต์ว่าอ่ะเอาไปทำเมนูนั้น เอาไปทำเมนูนี้เห็นไหมครับ นี่ก็คือ call to action เชิงปลายเปิดนะครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นการสร้างคำถามเป็นการชี้แนะ เพื่อให้คนทำตาม ยกตัวอย่างเช่น คลิปดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากกดใจ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ หรือคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะอ่ะเห็นไหมนี่คือคำที่ผมจะพูดประจำพอคนรู้สึกว่าอ่ะดูคลิปทั้งหมดมาแล้วเนี่ยพอจะจบคลิปโดยพฤติกรรมของคนเนี่ยได้ยินสิ่งเหล่านี้วนเวียนอยู่ในคลิปเนี่ยคนจะรู้สึกว่ามีการทำบางสิ่งบางอย่างกับคลิปของเรานะครับส่วนจะทำมากน้อยอันนั้นแล้วแต่เขานะครับพอทำแบบนี้บ่อยๆพอคลิปของเรามีค่าปฏิสัมพันธ์แบบนี้ TikTok จะนำส่งและเมื่อเพื่อนๆทุกคนเอาไปทำนะรับรองได้เลยว่าต่อไป คลิปจะตอบไม่ทันอย่างแน่นอนลองเอาไปทำดูนะคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากกดใจคอมเมนต์เก็บไว้ในรายการโปรดและรีโพสต์เพื่อมาดูซ้ำอีกครั้งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ